เอ้ยมันสวย <laughs> ชอบอ่ะ เฮ้ยมันสวยอยู่นะ ดูดิ อ้าชอบลูกรักแบรนด์ยาชิก้านะคะบอกเลย
อีกหนึ่งกล้อง compact ที่คนที่ชอบถ่ายรูปด้วยฟิล์มน่าจะชอบนะครับ กับ Yashica FX-D100 ก่อนหน้านี้เนี่ย Yashica ได้เปิดตัวกล้องซีรีส์ City นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ที่ดู modern ขึ้นดูทันสมัยขึ้น แล้วก็ดูหน้าตาไม่เอิกกระเริกนะครับ แต่ว่ามาในซีรีส์ FX ตัวนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ Yashica ออกแบบมาให้เหมือนกับกล้องฟิล์มนะครับ ในซีรีส์ของ FX3 ที่ไม่ใช่ Sony FX3 นะ คือมันจะมี Yashica FX3 นะครับที่เป็นกล้องฟิล์มเลย ตัวนั้นก่อนหน้านี้แล้วก็พอเขามาทำเป็นดิจิตอลเนี่ยเขาก็ใส่ตัว D เพิ่มเข้ามาเป็น FXD 100 แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ FXD 300 ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง FXD 100 ก่อน มาดูในส่วน body และการดีไซน์ของตัว Yashica FXD 100 กันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยตัวชิ้นเลนส์ด้านหน้าอย่างนี้ มันจะเป็นเลนส์ที่เป็น internal zoom นะครับ ที่มีนะครับ จะมีแค่วงแหวนซูมวงแหวนเดียว ตรงนี้เท่านั้นเลย ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับปรับ manual focus auto focus นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีพอร์ตไมค์แล้วก็พอร์ต USB สำหรับชาร์จ แล้วก็สำหรับโอนถ่ายข้อมูลอยู่นะครับ ใน range ราคาเท่านี้เนี่ยให้พอร์ตไมค์มาด้วยเนี่ยนับว่าเป็นกล้องที่ดีเลยทีเดียว body กล้องเนี่ยจะเป็น body กล้องพลาสติกนะครับที่เคลือบจนเหมือนกับว่ามันเป็น body อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีไฟช่วย auto focus มี grip จับที่ค่อนข้างจะเล็กเลย แต่ว่าตามสไตล์กล้องทรงนี้นะครับ grip มันก็จะประมาณนี้ พลิกขึ้นมาดูด้านบนนะครับ ไล่มาเลย ตรงเนี้ยจะเป็นปุ่มสำหรับไว้เปลี่ยนโทนสีหรือว่าเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ เป็น dial หมุน ตรงนี้มี Hot Shoe Flash ที่สามารถใช้แฟลชแบบ shoe แบบนี้ได้ ก็คือใช้แฟลชที่มีตัวขั้วต่อแบบขั้วต่อซิงเกิลแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ dial ไว้เปลี่ยนโหมดตรงนี้เลย ปุ่มชัตเตอร์ที่เป็นชัตเตอร์แบบเหมือนกล้องฟิล์มนะครับตัวนี้ แล้วก็ Advanced Film Lever นะครับ ก็คือเป็นตัวคันโยกฟิล์มตรงนี้ที่ไว้เวลาเราใช้โหมดฟิล์มเนี่ย เราจะใช้ตรงนี้ในการดึงฟิล์มนะครับ ตรงนี้เป็นกิมมิคที่เราคิดว่าเท่มากเลยทำออกมาแล้วแบบ มันดูน่าเล่นมันดูน่าดึง ตัว feeling ของตัวก้านตัวนี้ครับจะไม่ได้แข็งมากนะครับ ค่อนข้างจะนิ่มเลย ใช้แรงน้อยมากในการดึง ส่วนใครที่จะกลับโหมดเดิมเนี่ยก็แค่กดเข้าไป มันก็จะกลับเป็นโหมดปกติให้ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีปุ่มตรงนี้ที่เป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ ปุ่มเปิดปิดตรงนี้ แล้วก็ AE lock AF lock ตรงนี้นะครับ มีก้านหมุนซูมแบบไฟฟ้าอยู่นะครับ แล้วก็ปุ่ม Record Video ตัวปุ่มเมนู ปุ่มฟังก์ชัน ปุ่มตั้งค่าชดเชยแสง ปุ่ม Display ปุ่มบวกลบ หรือว่าปุ่มซ้ายขวานะครับ แล้วก็ปุ่ม Playback ปุ่มลบ รุ่นนี้เนี่ยก็คือรองรับ SD card แบบ ตัวเต็มแล้วนะครับ ก็คือใช้ SD card ไซส์นี้เลย ใส่เข้าไปโดยเอาด้านขั้วขึ้นนะครับ แล้วกดเข้าไป แล้วก็จะมีรูสกรู1/4ด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่แบต กล้องตัวนี้เนี่ยมีหน้าจอ 2.8 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอที่ให้ความสว่างค่อนข้างโอเคเลย พอจะดูในที่แสงจ้าได้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เห็นชัดอะนะ ถ้าเจอที่แสงจ้าเนี่ยอาจจะต้องแบบเอามือป้องจอนิดนึงนะครับ ดีไซน์ตัวกล่องของ FXD 100 รอบนี้ครับ เป็นกล่องที่เหมือนเป็นหนังสือเลยนะครับ แบบนี้เลย ออกแบบกล่องมาได้น่ารักมากเลยรอบนี้ คือรอบนี้ไม่กล้าทิ้งกล่องเลยอะกล่องมันดูแบบเอาไปวางบนชั้นหนังสือเนียนๆได้นะครับ สวยมาก แล้วก็จะมีบทความนี้ตรงฝากล่องนะครับ When the river frame the scene photography is not a race Read your own pace with Yashica FX-D100 นะครับ ก็คือการถ่ายรูปไม่ต้องไปแข่งกับใครนะครับ ถ่ายให้เรามีความสุขก็พอ ตัวกล้องเนี่ยจะเป็นตัวกล้องเซ็นเซอร์ขนาด1ต่อ 3.06 นิ้วนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ Sony IMX 458 ที่ได้ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ซึ่งก็ดีมากๆนะ เห็นว่าในยุคนี้เนี่ยที่ได้ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลเนี่ยก็พอโพสต์ลงโซเชียลมีเดียได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ระยะซูมได้ 3 เท่านะครับ แบบ optical นะครับ โดยที่จะเป็นการซูมแบบ power zoom ไฟฟ้านะครับ อันเนี้ยแอบเป็นเรื่องหนึ่งที่ทั้งดีและไม่ดีในเวลาเดียวกัน คือตัวระยะเลนส์เวลามันซูมครับ มันซูมแบบไฟฟ้า มันจะได้การซูมที่ smooth มากๆ แต่ว่ามันจะซูมได้ที่ระยะ 25 35 50 แล้วก็ 75 มันจะไม่สามารถซูมระหว่างเลขพวกนี้ได้นะครับ มันจะเป็นการซูมแบบล็อกระยะไปเลย โดยที่ระยะโฟกัสใกล้สุดเนี่ยของระยะ 25 เนี่ยจะอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ที่ระยะ 75 เนี่ยจะอยู่ที่ 1 เมตรเลย โดยที่กล้องตัวนี้เนี่ยถ่ายได้เฉพาะไฟล์ JPEG นะครับ ไม่มีไฟล์ RAW ให้เราเอาไปแต่ง ในส่วนของโหมดวิดีโอเนี่ยก็ถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 เลย หรือว่าถ้าใครถ่าย Full HD เนี่ยจะได้ที่ 120 เฟรมนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้ Yashica รองรับ SD card แล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่แฮปปี้มากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเรามี SD card เยอะกว่า micro SD card นะครับ ก็เป็นการอัปเกรดขึ้นมาที่เราคิดว่า Yashica เริ่มมาแล้ว Yashica ค่อยๆแก้ค่อยๆปรับทีละนิดจนเริ่มเข้ารูปเข้าทรงแล้วครับสำหรับคนที่จะใช้โหมดฟิล์มนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยก็คือให้ดึงคันโยกตรงนี้ออกมา จึ๊กหนึ่งอ่ะไฟสีเขียวตรงนี้จะขึ้น แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นโหมดฟิล์มนะครับ ถ้าเราจะถ่ายก็ให้ดึงก้าน มันก็จะเป็นการกรอฟิล์มนะครับ ไฟดวงนี้ก็จะขึ้นมาอีกดวงหนึ่งแล้วกดถ่าย จะเห็นว่าไฟมันดับไปนะครับ ถ้าจะให้มันถ่ายได้อีกรูปหนึ่ง ตอนเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้ กดปุ่มชัตเตอร์ก็ไม่หายใช่ไหมครับ ต้องกรอฟิล์ม มันถึงจะกลับมา อันนี้เป็นวิธีการใช้งานโหมดฟิล์มนะครับ วิธีการเลือกฟิล์มใหม่ก็คือหมุน dial ด้านบน มันก็จะเปลี่ยนโทนฟิล์มต่างๆให้ โดยที่โทนฟิล์มที่ให้มาในกล้องครับ ก็จะมีตัว Yashica 400 Yashica 400 ที่เป็น Ruby Yashica Sapphire Yashica Golden นะครับ Yashica Mono 400 นะครับ Yashica BW 400 จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครเคยคุ้นชินกับฟิล์มของ Yashica อยู่แล้วนะครับ ก็ลองเลือกฟิล์มที่เคยใช้ดู หรือว่าลองใช้ฟิล์มใหม่ๆในการ create รูปออกมาได้นะครับ
สวยจริง สวยมาก ชอบอ่ะ สวยมาก ชอบอ่ะวิดีโอสวยมาก ถ้ามืดหน่อยตรงนี้คือไม่มีแสงใช่ไหมอย่างนี้เรียกไม่มีแสงใช่ไหม เฮ้ยแต่พอหันหน้าเข้าแสงอะแก มันก็สวยมากเลยนะนู่นนี่นะเนียนมากเลยอะ คนที่ดูก็เตรียมอุ่นหูหน่อยนะ ก็จะ <laughs> เอ้ยมันน่ารักอยู่นะ ชอบมากทำไงดีอะ 안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ จะพามาดูวิดีโอกล้องยาชิก้านะคะ ที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากเขาว่าชอบมากกับสวยมาก คือมันสวยมาก ไม่รู้จะสวยยังไงแกมันสวยมากจริง ชอบมากดูดิ แต่สวยมากผิวดีมาก ดูดิผิวดีมาก ชอบมากฮัลโหลชอบ <laughs> มันน่ารักอยู่นะ เบาด้วย ไม่อยากจะบอก เนี่ยถือมือเดียว เอ้ยน่ารักโอ้ย เอ้ยมันโฟกัสจริงนะดูดิ เห็นปะโฟกัสดีมากเลย ตั้งใจแล้วล่ะเพื่อน
เดี๋ยว จุดเด่นของ Yashica FX-D100 ตัวนี้ครับแน่นอนเลยคือรูปทรงมันเท่มาก คือแค่ห้อยก็รู้สึกว่ามันแบบมันดูดีมากๆแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มีตัวฟิล์ม Advanced Lever เนี่ยตัวดึงฟิล์มเนี่ยมันทำให้ feeling เวลาเราใช้กล้องตัวเนี้ยมันค่อนข้างสนุกเลยครับ คือเวลามันถ่ายโหมดฟิล์มอ่ะมันต้องกอฟิล์มจริงๆ มันถึงจะถ่ายต่อได้ ก็เป็นกล้อง feeling อีกหนึ่งตัวที่รู้สึกว่ามันเป็นกล้อง feeling ที่ถ่ายรูปได้จริงด้วยนะ แล้วเวลาใช้งานเนี่ยยังได้ feeling ที่รู้สึกว่าใกล้เคียงกับกล้องฟิล์มนะครับ แล้วก็เป็นกล้องที่ใน range ราคาเนี่ยได้เลนส์เริ่มต้นที่ 25 มิลลิเมตร f 1.6 ถึงแม้เซ็นเซอร์จะเล็กครับ แต่ว่า f 1.6 เนี่ยก็เรียกว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย มาถึงข้อจำกัดของ Yashica FX-D100 ตัวนี้กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยถึงแม้จะเป็นกล้องทรงกะโหลกเนี่ย แต่ก็แอบน่าเสียดายที่ไม่ได้ให้ viewfinder จริงๆมานะครับ คือมันแค่ให้กะโหลกมาเฉยๆ ก็แอบเสียดายนิดนึง แต่ถ้าในซีรีส์หน้าๆเนี่ยให้ viewfinder มาเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันเจ๋งมากๆแน่ๆเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ กล้อง FXD 100นะครับยังถ่ายไฟล์ RAW ไม่ได้นะครับ ถ้าใครต้องการจะถ่ายไฟล์ RAW เพื่อเอาไปแต่งเนี่ยอาจจะต้องดูเป็นตัว FXD 300นะครับที่เป็นตัวรุ่นใหญ่กว่านี้ไปอีก1 step นะครับบวกกับในที่แสงน้อยตอนนี้คือด้วยความที่กล้องมันไม่ได้มีตัวประมวลผลที่ทรงพลังมากนะครับการถ่ายภาพหรือวิดีโอในที่แสงน้อยเนี่ยมันยังไม่มีตัวไปจัดการ noise ให้เราเหมือนกล้องในสายหลักที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยการจะเอาไปถ่ายในที่แสงน้อยมากๆเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะนะครับก็ลองดูว่าคุณหลีกเลี่ยงสถานการณ์พวกนั้นได้ไหมหรือว่าคือกล้องตัวนี้มันมี hot shoe flash อยู่ข้างบนตรงนี้ครับคือสามารถหาแฟลชมาเติมมาใช้ได้นะครับใครที่ถ่ายที่มืดก็ลองเติมแฟลชได้ โดยรวมแล้วเนี่ยคือมันก็เป็นกล้องอีกหนึ่งตัวที่ออกมาได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับในปีนี้คือ ด้วยความที่ว่าใน segment ของกล้องที่อยู่ใน range ราคาเนี่ยมันมีให้เลือกค่อนข้างน้อยนะครับมันก็มีแค่ Yashica แหละที่กินตลาดใน range ราคานี้อยู่ตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ Yashica เหมือนออกมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ได้ลอง Yashica ไปบ้างแล้วแล้วรู้สึกว่าประทับใจในกล้องรุ่นก่อนๆหน้านี้อยากมีกล้องสักตัวหนึ่งที่ดูออกงานได้มากขึ้นดูสวยงามมากขึ้นดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับกล้องตัวนี้ก็ออกมาเติมเต็มประสบการณ์การใช้งานที่คุณอาจจะชอบมันเลยก็ได้ตั้งแต่คุณได้ลองมันตัว Yashica FX-D100 ตัวนี้ครับเปิดราคามาที่ 9,900 บาทนะครับเป็นราคาที่ว้าวนะว้าวอยู่อะได้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX ด้วยมีกันสั่นใน body ด้วยแล้วก็ใส่ SD card ได้แล้วด้วยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ก็ไม่รู้จะติอะไรมันในราคานี้นะครับก็คุ้มค่าน่าดูเลย ใครที่สนใจก็ไปดูที่ร้าน Snapshot Fortune Town ชั้น 2 นะครับแล้วเดี๋ยว Snapshot ก็มีสาขาเพิ่มด้วยที่ Future Park รังสิตแล้วก็ Silicon Square ศรีนครินทร์นะครับไว้รอติดตามกันด้วยหรือใครสนใจสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวเราทิ้งตะกร้าไว้ให้นะครับหรือว่าจะทักไปที่เพจ Facebook Snapshot ก็ได้นะครับเขามีแอดมินคอยตอบให้ ในส่วนของกล้องในปีนี้เนี่ยยังไม่มีทีท่าเลยว่าจะรีวิวทันนะครับคือออกมาเยอะมากๆเลยเราคิดว่าปีนี้เป็นปีที่สนุกมากๆสิ้นปีใครอยากเลือกกล้องนะครับลองไปดูที่ Snapshot ดูได้คือช่วงสิ้นปีที่กล้องมันออกมาครบแล้วเนี่ยที่ร้านเขาได้จะมีวางให้ลองกันครบทุกรุ่นแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยฝากติดตามคลิปต่อๆไปของช่อง WITHAWIT PROD ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย